อืม ฟังเพลงแป๊บฮะเพิ่งกลับมาจากการทำงานนะฮะเหนื่อยๆนะ ซึ่งฟังใหม่นะเสียงไพเราะสนอหูมากเลยนะครับผม โอเคฮะนี่ครับผมผมมีผมว่าจะแบบยังไงอะแบบ กะว่าจะอัด ต่อเลยนะฮะจากเมื่อวานฮะวันนี้ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเวลาตีสองนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะสองนาฬิกานะครับผมมีน้อง มาบอกว่าน้องคนหนึ่งครับบอกว่า พี่ พี่ผมอย่าเล่นอยากอย่าให้เล่น Mod Slender Man นะครับผมก็จัดไปนะผมก็บอกว่าอยากให้เล่น Mod Slender Man นะฮะ อ่าเดี๋ยวพี่หา mod แป๊บนึงนะครับผมโอเคถ้าเกิดลงเสร็จก็ อ่าก็จะแบบอัดเลยนะเพราะว่าเนื่องจาก mod พี พีนี่คนนิยมกันนะครับผมไงก็ เจอกันครับผมอีกประมาณ สิบนาทีข้างหน้าแล้วกันเนาะโอเค โอเคนะครับผมหลังจากที่ลง mod แล้วนะครับก็ เข้ามาเข้ามาในเกมแล้วนะฮะก็ mod เขาเล่ากันว่านะฮะ mod นี้นะครับผมก็ให้เราไปตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเอาตรงประมาณนี้ฮะโอเค แถวๆนี้แหละฮะ Back O Beyond เหมือนเดิมนะครับถิ่นอาถรรพ์ของ Gta San นะครับ โอเคนะฮะ บอกว่าให้เรา ไปหากระดาษประมาณกี่ชิ้นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ มันอ่าก็ลงแล้วก็มาเลยนะไม่ได้อ่าน list มง list มีอะไรเลยนะ ก็ที่รู้มา mod นี้ก็ เหมือนกับ Gta San เลยนะฮะคล้ายๆกันครับผมโอเค ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะฮะ อืมขอเดินทางแป๊บหนึ่งฮะ ก็ได้ไมค์ใหม่มานะฮะไมค์นี่เสียงชัดแจ๋วแหววเลยนะครับผม อาจจะมีเสียงหายใจแรงไปหน่อยนะฮะก็ไมค์มันดังดึงดูดเสียงทุกอย่างฮะ โอเค แวบแวบ ขี่แบบนิ่มๆนะนิ่มๆดึกแล้วนะฮะก็ ไม่ค่อยอยากจะใส่ acting เท่าไหร่นะฮะประมาณตีสามแล้วนะฮะ แค่ติดต่อกันเลยนะว่าพี่น้องอยากเห็นเอ่อ Slender Man มากๆเลยอะพี่พาน้องไปดูได้ไหมอะ จัดให้สิครับน้องอยากได้อืมลงอย่างนี้เลยฮะลงแบบล็อกล็อกล็อกยังพูดไม่ถูกเลยฮะตอนนี้โอ้โหโอ้โหมึงชนกูขนาดนี้เลยเหรอ รถจะพังแล้วครับผม โอเคโอ้ชน <laughs> ทางป่าเล่นนะ <laughs> โอเคขึ้นไปฮะขึ้นยากอย่างวะ อึ๊บอืมถึงแล้วครับผมเครื่องยนต์สี่ร้อยแรงม้า โอเคฮะตรงไหนเอ่ย มีไม้ที่ตัวเอง แถวๆนี้หรือเปล่าเท่าที่บอกเท่าที่บอกมาในแมปนะฮะไม่ผมไปดูแมปมานะประมาณนั้นนะมันอยู่แถวๆนี้นะฮะ ไหนวะ ไหนวะ Mod Mod จะจงปรากฏมาให้ข้าเห็นสะบัดเดี๋ยวนี้ โอ้ยรถกูคว่ำแล้ว ผมลงไปนี่ผมจะเจอ Slender Man ไหมครับ น่าจะ fail วะผม เอ้ย เอ ที วี ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ หรือว่าน่าจะมาตอนดึกโอ้ เสียงรถระเบิดฮะอย่าไปสนใจมันเลยครับ ทางไหนวะ นี่ฮะมันบอกว่าแถวๆนี้ฮะเป็น mod Slender เออนั่นแหละเอาเข้าไป แม่ ไหน Slendy เราอะ ไหน Slendy พี่เราฮะเราไม่เห็นเลยฮะ โอเคไงผมก็ขอตัดคลิปไปก่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า Slendy เราอยู่ตรงไหนนะครับผมโอเค โอเคนะฮะเนื่องจากเมื่อกี้นะเป็นความควายของผมนั่นเองนะครับก็เสียเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งๆนะฮะก็ตอนนี้ประมาณตีสามเกือบจะ ตีสี่แล้วนะฮะก็ mod นี้กินเวลาไป ประมาณสองชั่วโมงนะฮะผมโอเค ตอนนี้ก็เรารู้จุดแล้วนะฮะว่า Slender Man เกิดตรงไหนนะฮะ Slender Man เกิดตรงบ้านชักกี้นั่นเองนะครับผม กับการเป็นรถบัมครั้งแรกของผมนั่นเองนะครับเกิดตรงบ้านหลังนั้นเลยนะฮะ ดันไมค์ออกไปหน่อยฮะไมค์มันจะดังเกินนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับอาจจะได้ยินเสียงแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอะไรของน้ำลายของผมนะก็เพิ่งจากแบบ ไมค์มันใกล้ปากเกินไปนะครับโอเคถึงบ้านแล้วนะฮะ อ่าผมจะบอกว่าอ่าผมได้เช็ครอบนึงแล้วนะว่า Slender Man ตัวนี้เป็นโคตร advance เลยนะครับก็คือมันแบบ advance เหี้ยๆนะฮะ มาดูกันดีกว่าว่า advance ยังไงนะครับโอเค ลงฮะ มีไหม มาไหมเอ่ย โอ้ยมาแล้วเฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ชิบหายแล้วฮะ โอ้โหโคตร advance เลย นู่นฮะโอ้โหพี่แกวเนี่ยแล้วก็ warp ไปนู่นนะครับ โคตรจะ advance ไหนไหนลองดูหน่อยดิ ไม่ตายด้วยฮะเขายืนนิ่งเลยฮะ ไม่ตายมึงไม่เดินกูยิงนะเออ ไอ้เหี้ยชิบหายละโอ้โคตร advance เลยเหี้ยเอ้ยอุ้ยน่ากลัวไอ้เหี้ยไหลตามมาเลยเว้ย เหี้ยน่ากลัวมากไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยนะฮะรุนระทึกนะครับผม บ้าเหี้ยเจออย่างนี้ก็หลอนนะครับผมรู้สึก รู้สึกได้เลยว่าแม่งโคตรหลอนเลยไม่มีตะขาบอะไรไม่รู้ข้างหลังโอ้โหเหี้ยน่ากลัวขนลุกซู่เลยเป็น warp ตามมาด้วยเหี้ยเอ้ย มาดิมึงมา ผมก็ไม่ได้ใส่ผมก็ไม่ได้ใส่สูทนะฮะผมก็ไม่อมตะนะฮะ อืม อืมเอาสิ โอ้โห ชุดเกราะหายรวบๆฮะ เฮียหลบได้ด้วย movement แบบดิจิตอล ไอ้ห่าเอ้ย ขึ้นหลังคาบ้านดีกว่า ผมว่าไม่น่ารอดฮะอย่างงี้ ไอ้เหี้ยหนูกลัวแล้ว อย่าทำหนูเลย หนูกลัวแล้วค่ะ หนูกลัวแล้ว อู้ my god มันตีทะลุบ้านได้ด้วยครับ เอาเหรอ เอาเหรอ นี่เนี่ย กราดฮะ กราด เล็งหัวครับผม เปลี่ยนแม็กแป๊บ headshot ตายฮะ ตายแล้วมั้ง ตายแล้วฮะ เหมือน Slender Man เขาจะตายแล้วฮะ แต่แม่งโคตรน่ากลัวเลยแม่งแบบ อ้าว นอนแบบ ไม่มีแบบอะไรนะแบบไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วนะฮะ โอเค mod นี้ก็ประมาณนี้นะ เอาไปแบบ แต่มันตามติดนะฮะ วิญญาณจะตามติดคุณนะครับผม น่ากลัวมากครับ mod นี้ ผมบอกว่าผมรับประกันเลยว่าแบบ ความหลอนนี่แบบเอาไปสิบเต็มสิบเลยฮะ เนื่องจากแม่งตามแบบ เฮ้ย หลอนเสียวเฮ้ย แม่งหายไปแล้วครับ อิบอายแล้ว อิบอายแล้ว มันมาอีกไหมเนี่ย มันจะมาอีกหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดมาอีกมันยืนตรงนี้ครับ แบบยืนอย่างเนี้ย ปึ๊บ อย่างเงี้ยฮะ แล้วมันก็ฟ้าไปตรงนู้นนะ พุ่มลงตรงนู้นครับ แนะนำว่าอย่าไปใกล้เลยฮะ โอเค หมอกลงแล้วฮะ ผมขอกลับบ้านดีกว่าฮะ เนื่องจาก บรรยากาศไม่เป็นใจที่จะอยู่ต่อนะครับผม ไงก็ ฝากติดตามและกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ผมก็อยากให้ทำ mod อะไรดีๆนะฮะ ก็เสียเวลากับ mod นี้ไปประมาณ เกี่ยว กี่กี่ชั่วโมงวะเนี่ย ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะฮะ สองชั่วโมงครึ่งเกือบสามชั่วโมงนะครับผม โอเค ไงก็อยากให้ อ่า cast mod อะไรก็บอกมานะครับผม ขอบคุณที่ติดตามมารับชมครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับผมคลิปหน้า จุ๊บๆ